สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายครับวันนี้ มาเจอครับ โกเวครับ ใบสิบห้าครับตัวท็อป ตัวนี้ตัวท็อปครับ ล่าสุดก็คือเอกเองครับพี่น้องตัวนี้มีไฟใต้ มาเจอกับบักลง สองเจ็ดครับ ห้าสองเจ็ด เอฟ เอ็ม ห้าสองเจ็ด รถมาใส่ปะ รถมาใส่ครับ
รถอบตราชการ
ของผู้ใด
ของนายกคนไทย
โอ้ จักเสียตุ้ยเหรอ
ไหน
เสียตุ้ย
ตุ้ย
โคตรมะ
เสียตุ้ยสิ
เออ
มาเพื่อจะมาเพื่อจะรับเหมาน้ำน้ำน้ำคืออบตนี่เนาะแม่นบ่
ผมเคยขับไปเพื่อนนะ
พี่
ผมขับไปคุยเพื่อนเมื่อกี้
เสียตุ้ย
น่ะไปตุ้ยโคตรมะ ไปอีกครับ
เคยได้ยินชื่อดีดิ
เออไปตุ้ยมาโกมสาไหม โกมสาทางเขาสิไปหา ร้านนี้ยังกับร้าน
ธรรมะธรรมะเคยได้ยินชื่ออยู่
ของของเวตุ้ยครับกับนั่นกับนั่นใจเกินร้อยนั่นไก่ยักกันเนี่ย ผมเคยเข้าไปเพื่อน
โอ้มือแม่โคเก่าซะเนี่ย
ผู้เฒ่าเสียแล้วแล้วไม่ได้ไปแซ่หรอกอยู่บ้าน
พ่อไปหาความวิชาเขาไหม เอ๊ะ
กันมันอยู่ไกลบ้านเล็กชีกันยังแรงเล็กชีกับพ่อยพ่อยจะช่วยได้หรอครับ
เอากันเกียร์อยู่นี่เขาจะเป็นกับนี่
นี่แท้
ครับ
โอ้ยมื้อนี้ขี่กระตึก
นี่
ครับ ไม่อยากบอกดอก
รับแรง จ้างเขาก็ได้
เล็กน้อยขี่กระตึกเล็กน้อย พอเป็นตำรวจสิ ให้ผมขับไปหน้าอยู่นี้ รถมันมีสามคัน ไม่ไปไกลไม่ได้หรอกมูมูเขาตัวมาไปจันทร์บ่ล่ะ
รถแมคโครส่วนมากเร่ร่อนเป็นนั่นเนาะก็ห่วงบ้านเนาะ
อยู่แถวจันทร์ไหม อยู่จันทร์เขาเขาบอกอยู่ บอกจุดตั้งสารคามนี่ล่ะ เว้ยไปอยู่ไสเฮ็ดไสเขาเลยมาเลยเจ้าของไปว่าได้ เอาไปลงเสียนะ
กำนันเพิ่นให้ไปหาอยู่นอกบ้านจักหน่อย
โอ้ไม่สนใจ
มันจะโศก
อันที่โศกน้ำท่วมบ่ ไอ้ที่บ้านระเบือมันหันของเจ้าได้กันมาเฮ็ดอยู่หันหลาย
อันพวกรถ โครงการมันบ่เคยเฮ็ดงานนั่นหรอกเฮ็ดพวกเก๊กๆๆรถเก่า จังซี่มันสภาพ เขาเจ้าบ่ค่อยเฮ็ดงานโครงการ บ่ค่อยประชาชน
นี่ครับรุ่นสิบ Y N สิบห้าครับพี่น้อง เดี๋ยวจะขอขอเพิ่นลองมึงอยู่ เอาคลิปนี้ก็ จบกับ สองร้อย โกเบ รุ่นสิบ Y สิบห้าครับ ฝากพี่น้องที่ตามมันเลยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่นะครับ ไปครับ